สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาดูแปลงผักนะคะ เมื่อวานที่เราได้มาตัดผักบุ้งกันนะคะเพื่อน เดี๋ยวตรงนี้เราจะปลูก เป็นผักชีลาวนะคะ ตรงนี้เราก็ได้รื้อใบบัวบกนะคะ แล้วก็ผักโขมแดงนะคะ แล้วก็ผักบุ้งที่ ต้นเขาไม่งามนะคะเพื่อนต้นเล็กๆที่เหลืองๆเราก็ถอนทิ้งออกไปเลยนะคะรื้อไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา โรยผักชีลาวกันนะคะเพื่อน แต่เราปลูกหน้าฝนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะเพื่อน เดี๋ยวก็มารอดู อีกทีหนึ่งนะคะว่า เขาจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าปลูกผักชีลาวหน้าฝนก็ต้องทำใจนะคะเพื่อน นี่เราได้รื้อเสร็จแล้วนะคะเพื่อน เราก็เอาไป ทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะเพื่อน แล้วจะให้เพื่อนดูนะคะ นี่ต้น ไดโนเคลของเรานะคะ นี่ ตรงนี้ผักบุ้งเขากับ ใบบัวบกนะคะ เขาก็ เลื้อยไปเกาะเขานะคะ ต้นเขาก็ไม่โตนะคะเพื่อนเราก็ได้รื้อถอนออกนะคะ ไดโนเคลของเราจะได้โตนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเรานี้อาการไม่ค่อยดีนะคะเพื่อน มีอยู่ต้นเดียวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่าเราจะทำยังไงนะคะ กับต้นมะเขือเทศต้นนี้ ที่ใบหงิกๆนะคะ เราจะตัดหรือว่าเราจะ ยังไงเดี๋ยวค่อยรอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นแปลงผักของเรานะคะ ที่ข้างร้าน อันนี้ก็เป็นเมล็ดผักชีลาวเรานะคะ เราได้โรยไปรอบนึงแล้วนะคะเพื่อนแต่ว่า รู้สึกว่ารากเขาจะเน่านะคะ นี่นะคะเพื่อน นะคะ อันนี้ก็เป็นเม็ดผักชีลาวนะคะที่เราจะเอามาปลูกนะคะเพื่อนพอดีว่า เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ นี่ เม็ดผักชีลาว เดี๋ยวเราก็จะโรยไปตรงนี้เลยนะคะ โรยไปเลยนะคะเพื่อน เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย ผักชีลาวเราอ่ะ เขาก็งามนะคะเพื่อนแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะรากเขา เน่านะคะ บางทีก็อาจจะเกิดจากที่ว่าเรารดน้ำเยอะไปนะคะแล้ว ต้นเขาอะค่อนข้างจะอ่อนนะคะ ไม่ค่อยแข็ง นี่นะคะเพื่อน นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ผักชีลาวของเรา แล้วก็เอา ดินเกลี่ยเกลี่ยหน่อยนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นต้นผักบุ้งของเรานะคะที่ว่าเราไม่ได้รื้อออกนะคะเพื่อน นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนแล้วเราก็รดน้ำนะคะ บัวรดน้ำเราก็ไม่มีนะคะเพื่อนเรามีแต่เป็นบัวอย่างนี้นะคะ ที่เราตัดออกนะคะเพื่อนเพราะว่า เขาไปอุดตันนะคะเราก็เลย ตัดออก นี่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาดูอีกทีนึงนะคะว่า ผักชีลาวของเราจะสวยงามขนาดไหนนะคะเพื่อน นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน วันนี้ก็ เอา เพาะผักชีลาวมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ